ไข่สองฟองเจ๊ปานจะได้เต้าหู้หลอดไข่ประมาณสองถุงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำเต้าหู้หลอดไข่นมสด ทำง่ายๆ ใช้วัตถุดิบแค่ไข่ใส่นมสด และเจ๊ปานมาบอกเคล็ดลับในการทำถุงใส่เต้าหู้หลอดใช้เอง รวมถึงวิธีต้มยังไง ให้เต้าหู้ไข่ออกมาเป็นหลอดสวยงาม มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สองฟอง นมสด ยู เอส ที ซีอิ๊วขาว และแป้งข้าวโพดค่ะ เจ๊ปานจะตอกไข่ลงไปในถ้วยแบบนี้นะคะ และเจ๊ปานจะใช้หนังยางนะคะ เป็นตัววัดปริมาณไข่ค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะนำไข่ใส่ถ้วยตวง หรือถ้วยภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เทนมสดให้เท่ากับหนังยางที่วัดปริมาณไข่นะคะ เทนมสดลงไปในไข่เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป และใส่แป้งข้าวโพดนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปผสมกับแป้งให้ละลายก่อน แล้วทำการคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ นำกระชอนตาถี่มากรองน้ำไข่ที่ได้นะคะ หนึ่งรอบค่ะ การกรองแบบนี้จะได้เต้าหู้หลอดไข่ที่เนื้อเนียนนะคะ มาถึงช่วงที่เจ๊ปานจะทำถุงใส่เต้าหู้หลอดใช้เองนะคะ เจ๊ปานก็จะเตรียมถุงแกงแบบนี้เลยค่ะ เป็นถุงร้อนนะคะ ขนาดไหนก็ได้ค่ะ นำมาแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ ใช้กรรไกรหรือมีดนะคะ หั่นแบ่งครึ่งให้ได้สองส่วนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะนำถุงเนี่ยนำผ้ารองถุงที่ขอบที่ต้องการรีดนะคะ แล้วใช้เตารีดเนี่ยรีดขอบเพื่อให้ถุงเนี่ยติดกันค่ะ แค่นี้ก็จะได้ถุงใส่เต้าหู้หลอดง่ายๆแล้วค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วเรามาทำเต้าหู้หลอดไข่นมสดกันเลยค่ะ ค่อยๆเทน้ำไข่นมสดลงไปในถุงนะคะ ปริมาณตามต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้หนังยางนะคะ มัดปากถุงให้แน่น ทำแบบนี้ง่ายๆค่ะ จนกว่าจะหมดค่ะ ไข่สองฟองเจ๊ปานจะได้เต้าหู้หลอดไข่ประมาณสองถุงนะคะ เตรียมน้ำต้มใส่ในหม้อนะคะ เป็นน้ำต้มที่ไม่ร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุด นำเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ทุกๆ สิบ นาทีกลับด้านเพื่อให้เต้าหู้ไข่สุกทั่วค่ะ ครบกำหนดเวลาแล้วนำเต้าหู้หลอดไข่มาแช่ในน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติเลยนะคะ รอให้เย็นเพื่อให้เต้าหู้หลอดไข่เซ็ตตัวค่ะ เจ๊ปานจะหั่นให้ดูเลยค่ะ ได้เต้าหู้หลอดไข่สีสวยงาม เนื้อเนียน แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะว่าเนื้อเต้าหู้เด้งดึง เนื้อเนียนมากๆ เจ๊ปานกำลังคิดถึงเมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง ต้มจืดเต้าหู้ และอีกหลายเมนูที่ใช้เต้าหู้ไข่ทำเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทำเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว ขอบคุณมากค่ะ